ฮัลโหล YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้ข้อยจะมาแจกสูตรเฮ็ดส้มหมูเนาะ จริงๆบ่แม่นข้อยดอกเฮ็ดนะ ลูกพี่ข้อยเอื้อยข้อยเฮ็ด <laughs> แต่ว่าข้อยจะนำสูตรมาแจกมาเผยแพร่ให้คนที่สนใจอยากจะเฮ็ดเนาะ เฮ็ดบ่จะว่าบ่ว่าจะเฮ็ดกินเองหรือจะเฮ็ดขายก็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 ดีเนาะ เฮ็ดกินก็ดีเฮ็ดเฮ็ดขายก็ได้เนาะแล้วแต่เนาะ แต่อันนี้เราใส่เป็นเห็นบ่เนื้อเน้นๆนะก้อนเท่ากำปั้นเลยเนาะ ก้อนหนึ่งนี่อิ่มทั้งหมู่บ้านผู้ใดพวกเจ้าเอ้ยเบิ่งเอาแม่พี่นี่เบิ่งนี่บ่ได้น้อยได้เบิ่งมือข่อยแม่นี่เบิ่งคือน้อยแต่แน่นในได้ใบตองมีแต่สองสามซ้อนนั่นได้หาทางในซีดล้วนๆนะพวกเจ้า เบิ่งเอาเนี่ยเฮาใช้ยางมัดเอาเนาะบ่ได้ใช้ตอกเนาะยุคนี้ยุคสองพันแล้วเนาะเราก็ต้องสองพันยี่สิบสามแล้วเนาะเราต้องใช้แบบมันสบายๆเนาะบ่ใช้ตอกแล้วเนาะถ้าแต่กี้ต้องใช้ตอกพันเอาเนาะเอายางมัดเอาเรียบร้อย อีกสองสามมื้อก็ได้กินละเป็นละเนาะส่วนผสมก็มีเด้อจดเอาเด้อมีหนังหมูนี่เนาะแล้วก็หมูบดนี่เนาะธรรมดาเนี่ยหนังหมูต้มมันนะหนังหมูบางๆต้มขูดเอาหนังขูดเอาขนมันออกให้เบิดเนาะแล้วก็ไปต้ม แล้วก็มีข้าวนึ่งแช่น้ำเนาะแล้วก็เกลือแป้งนัวนี่นะประมาณนั้นกะเอาเนาะส่วนมันก็ติดตามหลายตามหน่อยขาดบ่ได้ก็ใบมักยมบ้านเฮาเลยเด็ดเอาอยู่หน้าบ้าน <laughs> ใบมักยมหน้าบ้านเนาะก้านมักยมมาทั้งก้านเรามาฮีดเอาแล้วก็ใบตองเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็ใบตองนี่แหละแนวห่อส่วนผสมก็มีนี่เนาะกระเทียมบดเนาะมะเผ็ดสดเนาะล้างดีๆนี่บดเฮาบดหมูมาก็จะใส่เกลือก่อนกะเอาพอดีเนาะแป้งนัวกะเอาแหละเนาะเพราะมันค่อยบ่ได้บอกเป็นสัดส่วนตายโตได้เนาะเฮากะเบิ่งเอาด้วยตานะวิธีการเฮ็ดนะจดเอาเนาะใครอยากสนใจเนาะและกากระเทียมลงไปคำคนหลายคนสูตรบางคนบ่มักกระเทียมบดแบบนี้ลงไปคั่นใส่กันกะเฮ็ดเป็นเปียงก็ได้เนาะเป็นเปียงเป็นเปียงเออเวลาเฮาสิเฮาสิห่อหั้นนะเป็นเปียงใส่กับบักเผ็ดเป็นเปียงเป็นแผ่นเป็นแผ่นใส่หรือว่าเป็นหัวเลยก็ได้แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าสูตรเอื้อยเขาเฮ็ดให้แม่นละบดเนาะบดใส่กับเนื้อเลยเนื้อกับซี้นหมูนะเลือกซี้นหมูที่มันงามๆเนาะจากตลาดแล้วก็คั่นใส่กันคั่นใส่มันคลุกเข้ามันเข้ากัน ตามนี้แหละเนาะ แล้วจักหน่อยก็ยังสิเอา แต่ว่าข้าวนี่สิเอาลงนำหลัง ข้าวใส่น้ำข้าวเหนียวนึ่งอะนะ เนาะ คั่นให้มันเข้ากัน เนาะ เตรียมไว้เผ็ดนี่ก็ เด้บัดนี้สิเอาข้าวลงบัดนี้ อันนี้แม่นข้าวเหนียวนึ่งเด้อข้าวเหนียวนึ่งแล้วแช่น้ำเนาะพวกเจ้า เนาะจดเอาจดเอาถ้าไผเบิ่งบ่ทันก็อ่ารีวายคืนเนาะบ่ยากถ้าไผอยากเฮ็ดก็ได้เบิ่งคืนว่ามันมีสูตรมันมีหยังแหน่เนาะพอจะบ่ขึ้นเป็นซับไตเติลเป็นโตหนังสือให้ได้เนาะนี่ก็ใบ บักยมก็รูดออกจากแกนมันนี่ก็หนังหมู ซอยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นบางๆตามตามที่เรามักเนาะเฮ็ดกินเองเด้ หรือเฮ็ดขายก็แล้วแต่เด้หนังหมูบางๆบ่ใช่หนังหมูต้ม นะ นี่มือซอยก็ได้ <laughs> เพิ่นบ่อยากให้เห็นหน้าอายกล้องเนาะนี่แล้วก็ซอยเป็นแผ่นแล้วก็ลงไป เอาหนังหมูลงไปคั่นนะให้มันคลุกเข้ามันเข้ากัน มาคั่นจนมันได้พุ่นแหละ เพิ่นจะมีวิธีเบิ่งดอกเนาะผู้เอื้อยข้อยพอเราเฮ็ดไปแล้วก็มาปั้นบัดนี้เด้ คั่นมันได้ที่แล้วก็มาปั้นปั้นเป็นก้อนใหญ่น้อยก็โอ้ยกินเองเนาะเฮ็ดใหญ่ๆสะใจแล้วเนาะ ก้อนหนึ่งให้มันอิ่มไปแปดบ้านแล้วเนาะ <laughs> เหลือใจเห็นเขาขายเนาะก้อนเท่าขี้ตานี่เนาะห่อบักใหญ่เนี่ยแล้วใส่มะเขือยัดเข้าไปเนาะเผ็ดดิบเนาะ เผ็ดหล่อนะ ธรรมดามันก็ต้องมีกระเทียมยัดเข้าไปอีกแม่นบ่แต่ว่าเราบดใส่นี่เลยแล้วก็ใส่ใบ ใบอ่ามะยมเนาะที่เรารูดมามาใส่เนาะเลือกใส่ใบอ่อนใบแก่ก็แล้วแต่หลายหน่อย ส่ำเรามักเนาะเราเฮ็ดกินเองเด้ แต่ว่าอ่าไผสิซื้อก็ขายเด้อ ห่อหนึ่ง สามสี่พันกีบ <laughs> หยอกๆๆเนาะเฮ็ดกินเองอันนี้เนาะ เนี่ยถ้าเฮ็ดขายก็คือสิลุบทุนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแหมก้อนบักใหญ่ฮาวบ้านนะ จดเอาเนาะจดเอาหรือว่ารีวิวเบิ่งคืนถ้าไผบ่ทันก็เนาะบ่ต้องยากเนาะถ้าถ้าอยากเฮ็ดนะเพราะว่ามันแจกสูตรอยู่แล้วมันมันเบิ่งคืนได้ซ้ำ แน่เนาะห่อแล้วแล้วก็มันก็มีแต่ท่าเนาะจัก สองสาม มื้อมันก็เป็นแหละกินได้แหละเนาะ เห็นหลายคนมาคอมเมนต์ complain ข้อยว่า อันน่ะเฮ็ดแจกสูตรก็ขึ้นซับไตเติลให้แหน่บางคนบางเทื่อก็ บ่ได้ยินเนาะจักเว้าหยังหูหนวกโพดแล้วเขาว่าเว้าดังๆเนาะก็มีแต่รีวิวคืนอยากรู้ก็นี่เนาะรีวิวคืนมันเบิ่งซ้ำๆได้เนาะบ่จำเป็นต้องเบิ่งซับไตเติลเนาะส่วนผสมเออ มันรีวิวคืนเบิ่งได้เนาะเราบ่ต้องโง่เนาะเรามีสมองเราคิดเนาะ <laughs> ขอโทษหลายๆที่จะเว้าหนักเกินไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต่เท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมาแจกสูตร ห่อส้มยักษ์เนาะแบบลาวๆเนาะ ห่อหนึ่งกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองชะละลา